ที่บ้านพี่ต้นเดี๋ยววันนี้จะพามาดูที่หน้าบ่อเลยว่าแบบไหนที่มันเอาขึ้นได้สำหรับพวกปลากัดยักษ์ copper อะไรเงี้ยนะทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ่อแล้วพี่ต้นยังไม่อยู่เดี๋ยวเราจะไปหาพี่ต้นหรือว่าตอนนี้เราจะแบบ แอบตักปลาพี่ต้นดีเนี่ยให้พี่ต้นพาไปทัวร์ต่างประเทศนะครับพาไปทัวร์ฮ่องกง โอ้โหจังเยอะบอกเลยอ้าวเฮ้ยพี่ต้นมาแล้วครับพี่ <laughs> ตอนแรกกำลังจะบอกทุกคนว่าจะแอบตักปลาพี่โอ้โหปลาสวยๆเด็ดๆเยอะมากทุกคนเอ้าดูดิ เห็นไหมเหมือนไม่ได้เตรียมกันมาทุกคนดู
ไม่ได้บ่อนู้นมา
โอ้ยสวยอะพี่
ไอ้บ่อนี้ต้องคัดขึ้นเลยแหละ
สวยสวย
คัดขึ้นเลย
อันนี้เอาขึ้นได้เลยใช่ไหมพี่สีประมาณเนี้ย
ขึ้นได้เลยอย่างนี้ขึ้นเลยเนี่ยหางติดครอบมาเลย โอ้ยคือตัวปลาเกตเลยเนี่ย
คือต้องบอกว่าปลายักษ์เนี่ยไซส์มันค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าปลาปกตินะ ดูดิทุกคนลองวัดกับนิ้วเทียบกับนิ้วเลยเนี่ยดูอันนี้คือปลาอายุกี่เดือนเนี่ยพี่
3 เดือน
3 เดือน
อีก2 เดือนเจอกัน
โอ้โหแต่ตัวแบบ
นี่อันนี้ติดครอบเหลือง
ตัวมัน ตัวมัน1 นิ้วครึ่งน่าจะได้ครับตอนนี้
อันนี้แต่บ่อนี้คัดไปบ้างแล้วนะคัดไปบ้างแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะคัดอีกรอบ
ยาวมาก แต่ปกติเวลาเราคัดไปเลี้ยงไปฟอร์มเนี่ยพี่เขาจะแบบ ใช้สีแบบยังไงประมาณไหนที่เราจะขึ้นคัด
อย่างนี้เราคัดได้เลยเนี่ยเตย
สีประมาณไหนครับ
สีประมาณนี้ก็คัดได้แล้วเนี่ยคือยังไงก็เห็นปะ คือเดี๋ยวเราก็ไปคัดให้มันอยู่ตัวเดียว ให้มันอยู่ตัวเดียวเพื่อที่จะให้มันระเบิดเครื่องคือเพื่อมันจะเครื่องมันจะใหญ่ขึ้น
ให้เครื่องมันขยายแล้วก็
ขยายขึ้นแล้วก็โตเร็วขึ้น
แต่สีประมาณนี้คือสีเขาจะมาอีกใช่ไหมพี่
มาอีก
ดูทุกคนครับเห็นใสๆอย่างนี้แต่เดี๋ยวสีขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวเราต้องดูเนี่ยบางตัวโอ้สีเริ่มมาเยอะแล้วนะครับเนี่ย
เหลือง เหลืองมาเลยป่ะอันนี้ตัวนี้คัดขึ้นได้เลยเฮ้ยแต่ไอตัวนี้ตัวผู้เห็นไหม
เฮ้ย ตัวนี้สีเหลืองๆแล้ว
อันตัวเมีย
สวยมากทุกคน ผมว่าจะถามอีกเรื่องนึงพี่คือเพาะปลาเนี่ยพวกปลากัดยักษ์อะเราใช้ปลาแบบรุ่นประมาณไหนหรือว่าเราต้องรอให้ถึง 6 เดือนเลยหรือเปล่าพี่
มา ครับผมว่า อ๋อ ไม่ถึงถ้าเกิดต้องปลาประมาณ4 เดือน เนี่ยอีกหน่อยเนี่ยปลาขนาดเนี่ยนักเดือนหนึ่งก็ รัดได้แล้วเพราะว่าปลากัดยักษ์นะปลากัดยักษ์คือมันต้องใช้แบบปลาวัยรุ่นอายุประมาณ4 เดือน อย่าเอา5-6 เดือนนะขึ้นไปแล้ว5 เดือนมันจะตัวใหญ่ ปลากัดมันจะตัวใหญ่นะปลากัดยักษ์อะจะรัดยาก
อ๋อ
แล้วมันก็คือเหมือนเอาปลากำลังดีอะขนาดสักนิ้ว8 นิ้ว 7ก็ได้
นิ้ว8 นิ้ว 7
ประมาณ
กำลังดีก็คือปลาระยะแบบ3 เดือนกว่าๆ 4 เดือนประมาณนี้
3 เดือนกว่าหรือ4 เดือนเนี่ยนะ
แต่ถ้า6 เดือนไปแล้วเหมือนกับปลาเขาเริ่มไม่ค่อยคึกถูกไหม
ก็รัดแต่มันค่อนข้างช้านี่ติด copper มาทั้งกัน
คือหมายถึงถ้าเราแบบอยากจะรัดแบบติดเร็วหน่อยก็ ระยะประมาณนี้
ประมาณนี้
3-4 เดือนรัดได้
แต่ ปลาไอ้นั่นอายุเขาว่ารัดได้นะแต่มันช้า มันจะช้ากว่าปลาเล็กปลาตัวเล็กๆอายุน้อยเหมือนวัยรุ่นอ่ะเหมือนวัยรุ่นอ่ะมันจะจี๊ดจ๊าดกว่า
6 เดือนขึ้นไปนะครับ อ๋อ อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
มีแบบนี้
มันจะจี๊ดจ๊าดด้วย
เหมือนคนนะเนาะ
<laughs>
โอ้ยเนี่ยเต้ยบอกสงสัยกระแป๋งไม่พอ
โอ้เยอะจัดเลยพี่
เนี่ย
แล้วอย่างเงี้ยพี่ทำกี่บ่อ
ดำ7 บ่อ
7 บ่อ
7 บ่อก็คือ พี่ไม่มีเวลาหรอกถ้าทำแบบเยอะๆอย่างนั้นไม่มี
ครับ เพราะเราทำเป็นอาชีพเสริมเนาะ
เราทำไป
เราทำเพราะว่าเรารักด้วย
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยเงินมันดีไหมพี่
ก็ดีดิ ก็พอได้อะเนาะ
พี่ขายเท่าไหร่บ่อเนี่ย
ไม่ขาย
ไม่ขายเป็นไงอินดี้ด้วย
ไม่ขาย
ผมว่ามูลค่ามันเยอะมากเลยบ่อเนี่ยถ้าพูดถึงอะ ดูดิ
เดี๋ยวแถมตัวนี้อีกตัวเอา
มีแถมอีกนะ
ไม่แถมมาให้ตัวนี้ขึ้นได้ไม่เอาขึ้นดีกว่าเอาไว้ก่อนนะนี่ขนาดนี้ผมเอาไว้ก่อนเลย
โอเค อันนี้ผมเอากลับบ้านมาเลย
ฮะ
<laughs>
อ๋อ
พี่คิดยังไงว่ามันทำไมถึงแพงอะไรเงี้ยอย่างสตาร์ทตัวนึงอ่ะมันก็100 กว่าบาทละอย่างพวกปลายักษ์อะครับ อย่างผมเคยเล่นเคยซื้อมาก่อนนะครับก็200-300ไปจนถึง500ถึง1,000ก็มีนะอย่างพี่ต้นเคยไหมแบบมีพ่อค้ามาซื้อตัวละ300-400อ่ะ
มี
มีถูกไหม เพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าปลาเกรดอ่ะมันไม่ได้ออกมาแบบทุกตัวแม่งได้เกรดดีหมดทุกตัวนะครับทุกคนคือเราต้องมาคัดอย่างเงี้ย
นี่อนาคตปลาเกตเนี่ยดูนี่นี่อนาคตปลาเกตแล้วติดครอบด้วย
มีวิธีการดูไหมพี่แบบวิธีการดูปลากงปลาเกรดอะไรเงี้ย
นี่ไงนี่ดูดิ หางกระโดงชายน้ำมันใหญ่ไหมนะ
หางกระโดงชายน้ำใหญ่ที่สำคัญคือสีมันชัดด้วยนั่นแหละ
นี่ติดครอบด้วย แล้วช่วงตอนนี้คือสมัยก่อนนะคือมันเป็นส่วนมากจะเป็นตลาดต่างประเทศนะแต่นี้ตลาดประเทศไทยนี่เขาหันมาทำยักษ์กันเยอะเลยนะ
อืม อืม
ยักษ์กำลังมานะยักษ์บอกเลยนะทำยักษ์เก็บไว้เลย
เพราะ
มาละนี่ก็มีออกดำไป copper เลย copper หนักๆคัดแล้วคัด
อื ม คอกนี้คือคัดหัวปลาไปแล้ว แต่อย่างพวก copper แบบสี cop เงี้ยมันขายได้ไหมพี่พวกปลายักษ์
ได้ถ้าเกิดเลี้ยงให้ได้ขนาดอะ ขายได้
อ่า
นะให้ได้ขนาด 2.5 นะ
อ๋อ
ปันปลาเขียวนะขายได้ประมาณ50
ครับ
บาทนะ
อ่า
ขายได้แต่พี่ไม่มีเวลากันนะเพราะว่าส่วนมากที่ฟาร์มใหญ่ๆนะ
อ่า
เขา ฟาร์มใหญ่อะเขาที่มีเลี้ยงเยอะๆนะเป็นอาชีพหลักเขาเลยนะเขาเลี้ยงนะ
คือเขาจะเลี้ยงแบบขายทุกตัวคือไม่ให้เสียไม่มีเสีย
ใช่กระแป๋งทิ้ง
ครับ
2-3 พันใบอะ
พวกปลายักษ์นี่คือเขาเล่นไซส์อย่างเดียว
ใช้อย่างเดียวสีด้วย
พวกสีไม่ต้องเท่าไหร่
อันนี้คือ
คือสีอ่ะเราจะขายเป็นปลาเกรดก็ค่อยแบบไปว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ครั้งที่แล้วพี่ไปฟอร์มอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ฟอร์มอยู่หน้าบ้านอันนี้มันเป็นอับแล้วก็ มันเป็นมืดๆเป็นสังกะสีเขาบอกว่าถ้าเกิดปลายักษ์อ่ะ
อ่า
จะให้มันแบบ น้ำนะน้ำอากาศแสงแดดจะทำให้ปลาโตเร็ว
อ๋อ อ๋อคือเราแบบต้องเลี้ยงกับที่อากาศถ่ายเทหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่เดี๋ยวอากาศดี
มันถึงแบบโตไว
แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือนก
แล้วพี่บริจาคไปกี่ตัวนะ
3-4 ตัว
สามสี่ตัว <laughs> แล้วเป็นปลาเกตด้วย
โอ้มาพา ใช่ใช่ถ้าเกิดกินได้บ่อจะไม่ว่าเลยนี่คัดแล้วไง
<laughs> เออ เออ
เห็นกับตาเลยเกาะนี่เลยน่าจะเป็นนกไอ้นั่นด้วยนะนกกังเขงบ้านก็กินนะ
อืม อ๋อทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงที่ฟาร์มของพี่ต้นแล้วผมอยากจะรู้มากเลยว่าทำไมเราถึงต้องมาแยกเลี้ยงในถังตรงเนี้ย
อ๋อแยกเลี้ยงถังก็คือปลากัดอะเมื่อได้ขนาดอะนะ
อืม
มันจะไล่กัดกันเลยคือมันสัญชาตญาณมันกัดอยู่แล้วล่ะ
อ่ะ
คือจากบรรพบุรุษอะมันก็กัดอยู่แล้วแหละแต่มันจะค่อนข้างที่มันก็จะเบาๆหน่อยเบาๆดุมันเหมือนปลากัดสมัยก่อนใช่ไหม
ครับ
แต่มันก็ยังมีเลือดของไอ้นั่นอยู่อะคือเราก็จะมาแยก คือปลากัดปกติอะนะมันไม่ได้อยู่เป็นฝูงนะ
ครับ
มันเป็นปลาสันโดษนะมันเป็นปลาอยู่ตัวเดียวนะ
อ่า
คือถ้าเกิดเราเอามาอยู่ในนี้ใช่ไหมสมมติเราเอามาอยู่ในตัวเดียวเงี้ยมันก็จะ มันเหมือนกับอาณาจักรมันเลยมันก็จะพองสี
อืม ก็จะเป็นเขตแดนของเขาว่าเขาจะอยู่ในนี้นะเคยไหมพี่เคยแบบเอาปลายักษ์แต่ไปเลี้ยงที่เล็กที่แคบไหม
ตัวใหญ่ ตอนเนี้ยแล้วมันนะ เคยแล้วไม่โต
ไม่โต เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
กลายเป็นปลาเล็กเลย
กลายเป็นปลาเล็กเลยโดนแดดอย่างนี้นะมันจะไม่ค่อยเป็นโรคนะ
<laughs> อ่า
จะแข็งแรง
อุ้ยอันนี้เหมือนกับปลาเล็กนะทุกคนนี่เหมือนกับปลาเล็ก
แข็งแรงเหมือนกันลองเราเอาไปที่ไว้ที่อับๆแบบแคบๆไม่มีอากาศถ่ายเทปลาป่วย
อ่า เคยใช่ไหมพี่
เคยนี่ไปแล้ว
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยครับการมาบ้านพี่ต้นครั้งนี้ได้อะไรเยอะมากครับวิธีการเลี้ยงปลาต่างๆนะครับต้องบอกว่าพี่ต้นเนี่ยเป็นคนที่มีความขยันค่อนข้างสูงเลยนะเพราะว่า
แรกเราก็เลี้ยงเล่นเฉยๆแหละไม่อะไร คือดีนะมันปลากัดมันกัด ปลาเยอะ กัดเยอะ มาก
ทำงานประจำวันหยุดเนี่ยก็มาเลี้ยงปลานะครับหรือว่าบางวันเนี่ยตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตี
ของเราเราก็ ตีเข้ามาให้ปลาล้อมาเล่นอะไรก็
4ไปตักไหลช้อนไหลก็มีนะครับทุกคนผู้ชายคนนี้ถือว่าสุดยอดมากๆครับทุกคนวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วก็ขอบคุณพี่ต้นแล้วก็ทุกคนที่คอยติดตามสนับสนุนผมด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า